นาฬิกา Rolex ครับ เป็นนาฬิกา วินเทจโบราณไขลานครับ วินเทจโบราณโบราณไขลานครับ เดินไม่สะดวกเดินเดินหยุดหยุดครับ จะต้องถอดเครื่องออกมาล้างกันก่อนนะครับ การถอดเครื่องครับ ให้ถอดเม็ดมะยมออกก่อนครับ โดยการหมุนตรงนี้นะครับ จะเป็นน็อตอยู่ตรงนี้นะครับ คลายน็อตตัวนี้ออกสักสามรอบนะครับ ค่อยๆคลายออกครับ แล้วดึงเม็ดมะยมออกครับ แล้วขันน็อตล็อกนี่ครับ แล้วทำการปล่อยลานนะครับ ไขออกมาครับ เมื่อไขน็อตออกแล้ว ค่อยๆแซะนะครับ ค่อยๆแซะแล้วยกจักรกอกออกมาครับ เอาจักรออกออกมาวางก่อนนะครับ แล้วไข น็อตที่ยึดขอมาครับ สองตัวออกมาครับ เอาแผ่นยึดคอม้าออกมาก่อนครับ คอม้าจะตามออกมาด้วยครับ นี่ครับนี่คือคอม้านะครับ แล้วจงค่อยๆถอดน็อตออก ให้หมดนะครับยกตัวจักรออกมานะครับ ไขน็อตออกมาแล้ว นำน็อตออกมาวางครับนำน็อตที่ไขออกมา แล้วยกแผ่นนะครับแผ่นตัวนี้จะเป็นแผ่นทับตัวจักรนะครับ ตัวจักรทั้งหมดสี่ตัวนะครับตัวนี้จะบังคับอยู่นะครับ ค่อยๆแทรกออกทีละด้านนะครับ นี่ครับ ถอดแผ่นทับตัวจักรออกมาเก็บไว้ก่อนครับ คือภาพนี้นะครับ ที่ตัวจักรเรียงรายกันอยู่แบบนี้นะครับ จากตัวกลางนะครับจากตัวที่สองจากตัวที่สามจากเหล็กนะครับ จะอยู่แบบนี้นะครับถ่ายรูปไว้ก่อนก็ได้ครับเผื่อจำไม่ได้นะครับ ถ่ายรูปไปเลยครับไปนำตัวจักรทุกตัว จากเหล็กก่อนครับจากเหล็ก จากตัวที่สามครับ จากตัวที่สองนะครับ แล้วก็ปลูกลานนะครับ นำออกมาใส่ภาชนะนะครับ เพื่อทำความสะอาดครับ จากตัวนี้นะครับจะติดด้วยจักรเข็มตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันจะถอดไม่ออกนะครับจะถอดยากมาก ก็เราไม่ต้องถอดออกครับ จากตัวนี้ไม่ต้องถอดออกก็ได้ครับ ทำความสะอาดครับ ความสะอาดนะครับ ใช้น้ำมันเบนซินขาวนะครับเทลงไปในภาชนะครับ แล้วปัดตัวจักรนะครับทุกตัวนะครับจับขึ้นมานะครับ ปัดไปนะครับแล้วหมุนไปครับ แล้วหมุนไปครับ ปัดไปหมุนไปให้รอบนะครับ แล้วกลับด้านครับ พลิกด้านนี้ขึ้นมาครับ แล้วปัดไปครับ แล้วหมุนไปนะครับ ปัดไปแล้วหมุนไป ให้สะอาดทั้งตัวนะครับ เราล้างตัวจักรให้ดูเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเราจะมาดูการประกอบนะครับเราจะข้ามขั้นตอนนี้ไปนะครับ เมื่อล้างตัวจักรเสร็จแล้วนะครับอย่าลืมหยอดน้ำมันนะครับ ตามรูทับทิมนี่นะครับ ที่มีทับทิมอยู่ในตามรูนี้นะครับหนึ่ง หนึ่งสองสาม สี่นะครับที่ตัวจักรจะต้องลงรูตำแหน่งนี้นะครับ หยอดน้ำมันครับน้ำมันน้ำมันหยอดตัวจักรนาฬิกานะครับ หาซื้อได้ตามร้านนาละอะไรนาฬิกาทั่วๆไปครับ เราจะข้ามขั้นตอนนี้ไปนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูการประกอบกลับกันครับ ขั้นตอนนี้จะเป็นการประกอบตัวจักรเข้าไปนะครับ เราถอดตัวจักรเหล็ก ออกมาก่อนใช่ไหมครับแล้วก็ใส่จักรเหล็กลงไปก่อนครับ จักรเหล็ก จะเป็นสีเหล็กนะครับจักรเหล็กจะเป็นสีเหล็ก และจากตัวที่ สามครับ จากตัวที่สาม หงายเอาทางด้านเฟืองขึ้นนะครับ จากตัวที่สอง เอาด้านที่แกนที่ยาวลงไปครับ จากตัวที่สองครับ แล้วตามด้วยกระปุกลานครับ กระปุกลานวางลงไปครับ แล้วจัดตัวจักรทุกตัวนะครับอย่าให้หลุดจากหลุมนะครับ วางให้ลงหลุมหลุม หลุมของตัวจักรจะมีทับพิมพ์แต่ละตัวนะครับ ที่เราต้องหยอดน้ำมันลงไปนะครับ ตามดูทับทิมครับ ตัวจักรลงตำแหน่งมาแล้วนะครับ ก็ตามด้วยแผ่น บังคับตัวจักรนี้นะครับ จัดตัวนี้ให้ลงตำแหน่งก่อนครับ วางแผ่นทับตัวจักรลงไปนะครับ แล้วจัดตัวจักร สามทั้งสามสี่ตัวนี้นะครับเมื่อจัดตัวจักรทุกตัวนะครับลงตำแหน่งเรียบร้อยนะครับ ลองเคลียร์ตัวจักรดูนะครับ เคลียร์ตัวจักรตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ทุกตัวจะต้องหมุนตามลงไปขึ้น จะต้องหมุนตามลงไปอย่างนี้ทุกตัวนะครับ เมื่อใส่แผ่นทับกระปุกลานลงไปแล้ว ตามด้วยแผ่น เป็นจานบนกระปุกครับจานบนกระปุก ใส่เข้าไปแล้วไขน็อตครับ แล้วลองไขลานดูนะครับ ถ้าตัวจักรทุกตัวลงตำแหน่งเรียบร้อยนะครับ ไขลานแบบนี้นะครับ หมุนไปข้างหน้าครับตัวจักรทุกตัวจะต้องหมุนตามกันทุกตัวนะครับ จะเห็นว่าจักรทุกตัวหมุนตามกันทุกตัวนะครับ เมื่อจักรทุกตัวหมุนตามกันมาดีแล้วนะครับ วางจักรคอม้าลงเลยครับ ให้ตัวคว่ำลงแบบนี้ครับ วางให้ลงตำแหน่งทับพิมพ์ตัวสีแดงๆตัวนี้นะครับ นี่ครับ วางลงตำแหน่งทับพิมพ์สีแดงๆตัวนี้แล้วนะครับ ก็วางด้วยแผ่นบังคับคอม้าครับ วางด้วยแผ่นบังคับคอม้าแล้วไข น็อตบังคับไว้ครับสองตัวครับตัวนี้ครับ เมื่อวางแผ่นบังคับคอม้านะครับ เราต้องจัดคอม้านะครับให้ลงตำแหน่ง ทั้งสองด้านนะครับ ใช้คีมกดไว้นะครับ กดเบาๆนะครับแล้วก็จัดคอม้าให้ลงตำแหน่งนะครับ เมื่อใส่คอม้าลงตำแหน่งนะครับ ลองขยับดูนะครับ ซ้ายขวาจะตรงนะครับ ตัวจักรคอม้าจะไม่โยกเยกนะครับ แล้วก็ลองไขลานนะครับ เข้าไขลานเข้าไปสัก สามสี่รอบนะครับลองดูนะครับ แล้วเราลองเขี่ยคอม้าดูนะครับว่ามันดีดไหมครับ นี่ครับเขี่ยเบาๆนะครับ ขวานะครับ ซ้ายครับ ขวาเนี่ยมันดีดปึ๊กปึ๊กไปอย่างเงี้ยแสดงว่าใช้ได้ครับ ทำน็อตทั้งสองตัวให้เรียบร้อยแล้วครับ ใส่น็อตบังคับคอม้าให้เรียบร้อย คอม้าดีดดีแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าคอม้านี่นะครับ จะมีง่ามอยู่ตรงนี้นะครับ ง่ามตรงคอม้านี่นะครับ ง่ามนี้นะครับจำไม่ดีนะครับ เราต้องใส่นะครับทับทิมตัวนี้นะครับ ทับทิมตัวนี้จะเป็นสีแดงๆอยู่ตรงนี้นะครับนี่ เราต้องสอดเข้าไปในเข้าง่ามตรงกลางนะครับ กะคะเนวนะครับ คว่ำตัวนี้ลงนะครับแล้วก็สอดลงไปให้เข้าง่ามนะครับ ถ้าเข้าง่าม เรียบร้อยนะครับตัวจักรกอกตัวนี้ทำงานได้เองนะครับ นี่ครับสอดให้เข้าง่ามนะครับโดยการ กะเอานะครับกะให้มันพอดีนะครับ นี่ครับ เข้าง่ามพอดีนะครับคอม้าจะดีดตัวจักรตัวนี้ทำงานได้แบบนี้นะครับ แล้วขันน็อตบังคับ แผ่นนี้ไว้ครับ ไขน็อตและตรวจน็อตทุกตัวที่เรายังไม่ได้ใส่ให้ครบนะครับ ถ้าทำถูกต้องนะครับใส่คอม้าเข้าง่ามเรียบร้อยนะครับ ตัวจักรจะทำงานได้เป็นได้แบบนี้เลยนะครับ